สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่จะมาสอนทําโจทย์วิชาฟูสิก mechanics นะคะหรือว่าวิชาอ่ากราสสั์ของไหลนั่นเองเนาะสำหรับโจทย์ในข้อน,นี้นะคะเขาก็บอกว่าต้องการผสมของเหลว2ชนิดคือ a กับ b ดังรูปอัตราการไหลของสาร a ถูกควบคุมที่12ลิตรเปอร์เซกหากต้องการควบคุมความถ่วงจำเพาะของสารผสม c ให้มีค่าเท่ากับ0.98จงหาอัตราไหล อัตราการไหลของสาร B โดยของเหลวทั้ง3ชนิดเนี่ยเป็นแบบ incompressible fluid เนาะโอเคสำหรับโจทย์ในข้อนี้นะคะก็อ่าเป็นเป็นการไหลเข้าแล้วก็อัตราการไหลออกเนาะเป็นการไหลเข้าแล้วก็ไหลออกเนี่ยเราจะใช้อ่าสมการของ ation, เรโนอีควเอชันเนาะเราก็เขียนว่าเรโนอีค t i o n เรน e ลล์อีควเนเนี่ยสูตรของมันก็คืออ่าี b system ส่วน dt เท่ากับ k e r ร b บ k ซีบบบวกด้วย sum b out ลบ sum b in ใช่ปะโดยที่ in เนี่ยสามารถที่จะเป็น q ก็ได้ v ก็ได้หรือ m a s กก็ได้เนาะ จาการโจทย์ข้อนี้นะคะเราก็จะมาพิจรารณาพารามิเตอร์ที่จะใช้นะว่าเราจะใช้พารามิเตอร์เนี่ยเป็นตัวอะไรโจทย์เนี่ยเ,เราจะเห็นว่าโจทย์เนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงปริมาตรถูกปะ่ะคือมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงปริมาตรไม่มีเดลต้าเอชเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยใช้ V ไม่ได้แต่ว่ามันมีการไหลเข้าไหลออกของน้ำ ก็คือการเปลี่ยนแปลงของ mass นั่นเอง,เองพี่ก็จใช้ mass เนี่ยเป็นพารามิเตอร์ในข้อนี้เพราะว่า m a s เนี่ยมันขึ้นอยู่กับค่าความถูดจำเพาะ้วยใช่ป้ก็คือค่า SG หรือค่า specific gravity นั่นเองซึ่ง specific gravity ของแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีค่าไม่เท่ากันใช่ไหมอืมพี่ก็เลยเลือกใช้ m a s สในการเป็นพารามิเตอร์พี่ก็จะเขียนว่าเลือกใช้ m a s s เป็นพารามิเตอร์พี่ก็จะได้ว่า d m system ส่วน dt เท่ากับ k m c v ส่วน kt บวก sum m out ลบ sum m in แล้วโจทย์เนี่ยบอกว่าของเหลวทั้ง3มชนิดเป็นแบบ incompressible fluid หรือว่าเป็นของเหลวที่ไม่มีการอัดตัวในระบบเนาะคือไม่สามารถอัดตัวได้แล้วก็จะเขียนว่า incompressible fluid และโจทย์เนี่ยยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงปริมาตรอีก ไม่มีการเปลี่ยนแปลงวอลลุ่มทำให้ได้ว่าเมื่อไม่มีการเปลี่ยนแปลงวอลลุ่มตัววอลลุ่มเนี่ย control เนี่ยก็จะเท่ากับ0และเป็นของไหลแบบ incompressible fluid ตรงนี้ก็จะเท่ากับ0 ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแมสภายในระบบพี่ก็ได้ว่า0เท่ากับ0บวก sum m out ลบ sum m in และก็ดังนั้นก็จะได้ว่า m sum m out เท่ากับ sum m in ถูกปะแล้ว sum m out คือ ซัมโลคูณกับ q ถูกไหมและซัม m อ็มอ <in S 1> ก็คือซัมโลคูณกับ q in อิถูกปะอือเพราะว่า m มันก็คือโลคูณ v ถูกไหมแล้ว v เนี่ยซัมวีเนี่ยมันก็คือซัมวีส่วนด้วยอ่าซัมทีการเปลี่ยนแปลงปริมาตรตามการเวลาเนี่ยมันก็คือ q นั่นเอง พี่แก็ให้สมาการนี้เป็นสมาการที่1จากนั้นพี่จะหาค่า sum low q out sum low q out มันก็จะเท่ากับ low low ของ เราต้องดูว่าที่ทางออกเนี่ยมันจะมีกี่ตัวบ้างที่ทางออกจุดนี้มันจะมีแค่ตัวเดียวก็คือจุด C ใช่ไหมตัว C ดังนั้นเนี่ยโลในที่นี้เนี่ยก็จะเป็นโลของโล C ซึ่งโล C เนี่ยมันก็จะเท่ากับ SGC คูณกับโลน้ำถูกไหม Specific Gravity ของของ C เนี่ยคูณกับโลของ Water เพราะว่า sg เนี่ย specific gravity มันจะเท่ากับโลน้ำส่วนเอ้ยมันจะเท่ากับโลวัตถุส่วนโลน้ำใช่ไหมดังนั้นโลวัตถุก็จะเท่ากับ sg คูณโลน้ำอืมแล้วก็คูณด้วย q ของ c sg ของ c คือ098ย์คูณ1,000 คู qc ศูนย์จุด้าแปดคูนเก้า8กร้ qc ต่อมาพี่จะหา sum low q in sum low q in low q in มันจะมีกี่ตัวมันมี2ตัวใช่ไหมก็คือไหลเข้าที่ a แล้วก็ไหลเข้าที่ b ดังนั้นเนี่ยมันก็คือ a เนี่ยก็คือเป็นน้ำเลย เเป็นน้ำก็จะได้โล w W คูณ QA บวกกับ S G ที่ B คูณโลน้ำแล้วก็คูณ q v ถูกไหมล w W ก็น้ำหน0 0งพัน a เท่าไหร่12ลิตรมันก็คือ12บสอคูณสิกำลงังลบสาูกบาตเดซิเมตรเ,เออ สิบสองลูกบาศเดซิเมตรลูกบาศเดซิเมตรเป็นเป็นเนมตรกำลังสามก็กคูณสิบกำลังสามเข้าไปคูณกับบวกด้วย SGB SGB คือศูนย์จุดแปดคูณหนึ่งพันคูณด้วย QV ใช่ไหมเพราะว่า QV เขาไม่ได้บอกมาเนาะ QV ไม่ได้บอก ไอ้นี่ตัดไอ้นี่อืมก็จะได้ว่าสิบสองโอ๊ยสิบสองบวกสุดจะแปดคูณหนึ่งพันก็แปดร้อยค u b i c ได้ค่าสองตัวมาแล้วพี่ก็จะมาแทนในสมการที่หนึ่งแทนในสมการที่หนึ่งก็จะได้เท่ากับซเอ็มเอาก็คือก็าร้อยแปดสิบ qc เท่ากับ sum m in sum m in ก็คือ sum low q in นั่นเอง12บสอวกแป0 qb ให้เป็นสมก,การที่2แล้วจากสมก,การนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันติดตัวแปร2ค่าเนาะก็คือ qc กับ qb เราก็จะต้องนำประยุกต์กับสมก,การอะไรสักอย่างอีกตัวหนึ่ง เพื่อให้ได้ค่าตัวแปรมาแทนในสมนการนี้เนาะข้อนี้เนี่ยเราก็จะใช้สมการ continuity equation เนาะหรือว่าสมการต่อเนื่องสมการความต่อเนื่องนั่นเองสมการความต่อเนื่องก็คือ sum q in เท่ากับ sum q out ใช่ไหมอัตราการไหลเข้าจะต้องเท่ากับอัตราการไหลออกอัตราการไหลเข้ามีอะไรบ้างก็คือมี q a บวก q b ถูกปะอัตราการไหลออกก็คือ q c q a เนี่ยเรารู้ก็คือ12คูณ10กำลังลบ3บวก q b จะเท่ากับ q c อ่าเราก็สามารถเอาสมการที่3เนี่ยไปแทนในสมการที่2ได้แล้วพี่ก็จะเขียนว่า นำสามแทนสก็จะได้980 qc ก็คือ12บสอคูณสิบกำลังลบสบวก qb เท่ากับ12บสอวกแปดคูณ qb 980าร้อยแปดคูณสิคูณสิบคูณสิบกำลังลบสม ก็คือ11.76บวก980 qb เท่ากับ12บวก800 qb 12ลบ11.76 0.24เท่ากับ 9ก้าร80้อยแปดสิลบแปดร้อยร้อก็จะเท่ากับ0.24ย์จหารร้อมันก็คือ1 3 3่งจุดสามสคูณสิบกำลังลบสเมตรกำลังสเปอร์เซกหรือเท่ากับ1 3 3่ลิตร เปอร์เซกถูกไหมดังนั้นข้อนี้เนี่ย